Recap MissUniverse สองพันยี่สิบสาม แอนโทเนียประกบกับฟิลิปปินส์ครั้งแรก เคลียร์ข่าวเกาเหลากันจริงไหม สาวๆ ร่วมซ้อม blocking ในวัน rehearsal ครั้งแรกเป็นยังไงกันบ้าง และใครโดดเด่นบ้างในงานดินเนอร์การกุศลวันนี้ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง มา เดี๋ยววันนี้แต่จะเล่าให้ฟังครับ เช้านี้นะครับผมสาวๆเนี่ยก็ไปร่วมซ้อม blocking rehearsal กันเป็นครั้งแรกนะครับผมที่เวทีจริงนะครับของฮอลในการประกวด MissUniverse สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับผมก็ซ้อมตามขีดเวทีกันไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเวทีก็คือยังทำไม่เสร็จ เช้านี้นะครับผมแอนโทเนียกับลาวส์ปาเป้านะครับผมก็ลงมาพร้อมกันด้วยชุดกีฬาแล้วก็รองเท้าผ้าใบนะครับผมลงมาด้วยความสนุกสนานเฮฮาน่ารักสดใสกันมากนะครับปาจีก็ตกใจว่า เอ๊ะ วันนี้ยังไงแอนโทเนียจะไปทำโยคะ หรือจะไปเล่นกีฬาอะไรหรือเปล่าทำไมแบบแต่งตัวแบบนี้มา เพราะว่าสาวงามประเทศอื่นๆอ่ะ ก็คือแต่งจัดเต็มกันมาก อย่างสเปนก็คือดอกใหญ่สีแดงมาเลย เม็กซิโกก็เลื่อมมาเลย เวเนก็ชุดเลื่อมปักตาแตกมาเลย แต่งงว่า เอ๊ะทำไมไทยกับลาวถึงลงมาเป็นชุดกีฬารองเท้าผ้าใบ แอนโทเนียก็ชี้แจงว่าก็ในบีฟบอกว่าให้สวมชุดสบายๆ เป็นชุดกีฬาแล้วก็รองเท้าผ้าใบในการที่จะไปซ้อม rehearsal ก็เลยแต่งมาแบบนั้นสรุปเอาแล้วไง ยังไงไทยแลนด์กับลาวโดนแกงแล้วไงเพราะประเทศอื่นก็คือ ไม่ชุดกีฬารองเท้าผ้าใบเลย บรรยากาศวันนี้นะครับผมสาวงามเนี่ยก็ซ้อมกันแบบสนุกสนานไปได้ดีเลยนะครับทุกคนแบบเวทีหลุดออกมาก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะทุกคนเป็นจอโค้งด้วยยิ่งใหญ่มากในยุคของ เจ เค เอ็น แล้ววันนี้นะครับผมแอนโทเนียกับมิเชลดีนะครับจากนางงามจากฟิลิปปินส์นะครับก็ประกบกันเป็นครั้งแรก หลังจากที่ทุกคนเนี่ยสงสัยกันมานานว่าเอ๊ะสองคนเนี่ยเขาไม่ถูกกันหรือเปล่าเพราะไม่เคยเห็นสองคนเนี่ยประกบกันเลย ซึ่งทางด้านแอนโทเนียก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาการรักกันดี อยู่ในกองก็มีการคุยกันบ้าง แต่แต่ด้วยความที่กรุ๊ปเนี่ยไม่ได้กรุ๊ปเดียวกัน ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแบบคู่กันเท่าไหร่ วันนี้นั่งรถมาด้วยกันก็ได้พูดคุยกันสนุกสนานมากนะครับผมมิเชลเนี่ยก็แบบบอกว่ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์หยิบของออกมาจากกระเป๋าก็คือเป็นยาดมหงไทย ทุกคนทุกบ้านมียาดมหงไทย และล่าสุดยาดมหงไทยไปถึงจักรวาลแล้วจ้ะ ช่วงเย็นนะครับผมสาวๆเนี่ยก็ไปร่วมดินเนอร์การกุศลกันนะครับผมแต่ละคนก็คือแต่งชุดมาแบบโดดเด่นกันมากๆเลย เริ่มต้นที่ไทยแลนด์ของเรานะครับผมมากับชุดสีน้ำเงินของแบรนด์สิริวัณวนาลีนะครับผมก็บอกได้เลยว่าสวยจึ้งจักรวาลมากดาวเด่นในวันนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นมิสเม็กซิโกแล้วก็มิสโคลอมเบียครับโอ้โหสองคนนี้ก็คือสวยสว่างวาบมากทั้งสองคนเลย คือโดดเด่นมากวันนี้คือสื่อต่างๆเนี่ยคือลงรูปภาพของเธอสองคนนี้ไม่หยุด เพราะว่าสวยจึ้งจริงๆลาวของเราก็คือไม่เคยทำให้ผิดหวังมากับชุดผ้าลาวสีแดงมิสแฟชั่นปีนี้ใครก็แย่งเธอไปไม่ได้สำหรับ MissUniverse ลาวน้องปาเป้าของเรา ฟิลิปปินส์วันนี้ก็ดีมากนะครับผมมากับชุดสีชมพูหวานจับใจสุดๆ ชิลีขวัญใจของเต่าวันนี้นะครับผมมากับชุดสีแดงสลัดภาพสาวหวาน วันนี้เป็นสาวแซ่บสาวเปรี้ยว สวยมากๆ ฝรั่งเศสคือโดดเด่นมาก มีเสน่ห์มาก มากับชุดสีม่วงทุกคน คืออาจจะดูเรียบๆนะ แต่คือดูแพงมากเขามีเสน่ห์สุดๆ Cambodia ก็สวยมากๆ exotic มาก ยู เอส เอ กับชุดนี้ก็คือ elegant สุดๆ บราซิล fierce มาก ผมเปียยาวชุดขาวเลิศ ฮอนดูรัส ฉายแววขึ้นทุกวัน วันนี้ก็คือมีเสน่ห์มาก feel เขาคล้ายๆชิลีอยู่นะทุกคน โปแลนด์ชุดสีน้ำเงินผมบลอนด์ก็คือบอกเลยว่าแพงมากๆ สำหรับทุกคนคิดว่าใครโดดเด่นบ้างในวันนี้คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับ ขอบคุณข้อมูลคลิปและภาพนะครับผมจาก Hello Universe Miss Universe เอ็ม ยู Update Miss Universe เอส โอ เอส วี ช่องทางโซเชียลมีเดียของสาวๆ MissUniverse สองพันยี่สิบสาม และ MissUniverseThailand ครับ ถ้าทุกคนนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารของนางงามแบบ Exclusive ทุกวันทุกเวทีนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเต๋าไว้ให้ดีเลยนะครับเต๋าจะมาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยฟังกันทุกวันทุกสถานการณ์เลย